สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วนะ วันพฤหัสที่ 30 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะผมเข้าสู่สิ้นเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าดัชนีที่พุ่งขึ้นทั้ง 2 ตัวเนี่ยวันสิ้นเดือนแบบนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มที่ DE 30เหมือนเดิมนะคะ DE เนี่ยโอ้โหพุ่งแบบว่าไม่คิดว่าจะทะลุทะลวงขนาดนี้จริงๆนะคะ ก็คือพุ่งทำลาย supply ไปเลยเนาะก็คือขึ้นต่ออย่างสวยๆเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้มี 2 ภาพที่ให้รอเนาะนอกจากโซนข้างล่างนะคะ ก็คือถ้าเขาเกิดพฤติกรรมนะคะของQM sell เราถึงจะ sell กัน ซึ่งแน่นอนภาพนี้ไม่เกิดเลยนะคะ น้องขึ้นแบบรัวๆ แล้วก็อีกแบบหนึ่งถ้าเกิดเขาสร้าง demand แบบยืนแข็งแรงนะ ก็ให้เรา buy ต่อนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขามีพฤติกรรมเป็น QM นะคะ แต่ว่าเกิดใน time frame เล็กนะคะ นี่แวมพายย้อนไปดูนะ นี่ จะเห็นว่าเขาเกิดพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ก็โหจะบอกว่าถ้าใคร buy มานี่สวยมากนะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปเลย ถ้าเกิดใครไม่ได้ buy ไม่เป็นไรนะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถ ดูได้นะคะว่าถ้าเกิดเรา bias ตามเทรนหลักเนาะเราก็จะได้จุดที่แบบได้เปรียบนะคะ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆเทรนหลักเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นขึ้นอยู่นะ เราไม่แบบไป sell สวนโดยที่ไม่มีเทคนิครองรับเนี่ยเราก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนแบบเอ้ยเห็นมันอยู่ใน supply อยากจะ sell อย่างเดียวเลย แต่ว่าเราไป sell โดยที่ไม่ได้มีเทคนิครองรับเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงให้กับพอร์ตของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวขอไปดูที่ time frame day ก่อน เคลียร์ไปเลยนะ time frame day นะคะโอ้โหปิดเขียวแบบนี้นะคะ มีโอกาสขึ้นต่อมากๆ เพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเขายืน 16,100 ได้นะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆนะ มีความแข็งแรงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปถัดไปเลยนะคะ ก็คือตรงนี้มีโอกาสไป test all time high เดิมเลยนะคะ ก็แถวแถวบริเวณ 16500.xx นะคะ นี่ประมาณ 540 โอ้โห มีโอกาสขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะ แต่ว่าอ่ะกว่าจะมาได้เขาก็อาจจะมีการเดินทางนะ แต่ที่แน่ๆ ตอนเนี้ยหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบแล้วก็แท่ง day นะคะ ปิดเขียวยืนตรงนี้ได้นะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกัน อาจจะเป็นภาพนี้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดเขาอาจจะย่อลงมาเพื่อ test ตรงนี้แล้วขึ้นต่อเนี่ย อาจจะเป็นภาพนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ล่าสุดที่เขาสร้าง demand ไว้นะคะ ก็คือจะเป็น demand ของ day เป็น demand ที่ราคาเนี่ยทำผลงานก็คือเอาชนะพวกแนวต้านแล้วก็โซนตรงนี้ไปได้นั่นแหละนะคะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่เล็กลงนะคะ4ชั่วโมงนะคะ ก็คือยังคงเป็นเทรนขาขึ้น เขาได้สร้าง demand ไว้เช่นเดียวกันก็คือตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้นะคะ ถ้าราคาลงมาสามารถพิจารณา buy ได้เลยสวยมาก แล้วก็มีสร้าง pattern ของ QM ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดลงมาตรงนี้นี่มีโอกาสเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดแรงซื้อเยอะอาจจะยังไม่ได้ย่อลงมานะคะ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราตีไว้ก่อนเนาะให้เรารู้ว่ามีกรอบโซนที่เรารอกี่จุดนะคะ ทีนี้เรามาดู supply กันบ้างนะ ว่าเอ้ยมีจุดไหนที่เราต้องเฝ้าระวังอีกหรือเปล่านะคะ พอมาดูก็จะเห็นว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยจะมี supply แรกก็คือบริเวณนี้นะคะ แถว 16271 นะคะ จนถึงขอบข้างบนเขาเนี่ยก็คือแถวแถวจริงๆเรามองเป็นอย่างนี้นะคะ เขาพักตัวใช่ไหมคะ drop ลงมาพักตัวนิดนึง drop ลงมาพักตัวแล้วก็ drop แวมขออนุญาตตีเป็นกรอบรวมๆเลยแล้วกันเพราะเขาใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือกรอบแรกก็คือจะอยู่บริเวณนี้นะคะ เป็นกรอบ supply ซึ่งใกล้จะถึงแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าราคาเข้ามาเนี่ย ถ้าเราเล่นใน time frame ที่เล็กกว่า 4 ชั่วโมงนะคะ ก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังนิดนึง เพราะเขามีโอกาสที่จะมาแตะแล้วก็ย่อมาได้นะคะ ทีนี้มาดู 1 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลุ่ม demand ที่เห็นนะคะ จะมีแค่บริเวณตรงนี้แหละนะคะมีแค่บริเวณตรงนี้ที่ราคาเนี่ยเคยมา test แล้ว 1 รอบเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะ buy นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าราคายังไม่แตะ supply ของ 4 ชั่วโมงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะพิจารณา buy ได้ แต่ถ้าเกิดราคาเนี่ยเข้าไปหา supply นี้แล้วแล้วกลับลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยเราอาจจะต้องมีการ confirm นิดนึง การ confirm เป็นแบบไหนนะคะ เหมือนเดิมเลยนี่ QM buy สวยๆนะคะ หรือว่าอีกแบบนึงถ้าเกิดราคาเขาอยากจะไปเลยนะคะ ถ้าเกิดเนี่ยเขาพักตัวแล้วเขาขึ้นมา มีแรงยืนแต่ยังไม่ถึง supply นะ ย่อมาเรา buy ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ ซึ่ง DE ตอนนี้หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบนะคะ ก็เราจะยังย่อ buy ไปได้อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาพยายามที่จะยืน 16,200 นะคะ ซึ่งถ้าแข็งแรงเขาก็จะมีโอกาสไปหา 300 นั่นเอง ซึ่ง 300 นะคะ ก็คือจะอยู่ที่บริเวณในกรอบโซนของ 4 ชั่วโมงที่แวมตีเป็นเส้นไว้เห็นไหมคะ เนี่ยจริงๆทั้งหมดเนี่ยคือ supply นะ ซึ่งถ้าราคาเข้ามาใน supply แน่นอนหน้า buy ก็เหมือนเดิมต้องระมัดระวังนะคะ โอเค จนกว่าเขาจะเข้ามาวิ่งเล่นในนี้นะ เราถึงจะมองว่าเฮ้ย supply นี้อาจจะไม่มีของแล้วนะคะ ก็ค่อยย่อ buy ต่อเนาะแต่ถ้าแบบอุ้ยสัมผัสแรกมาแตะอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้แบบ buy สวนนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ <coughs> สำหรับใครที่อยากจะ sell เนาะรอเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็น pattern QM sell แบบนี้ sell ได้นะคะ ถ้าไม่เกิดถ้าถามว่าอยากจะดู pattern QM sell เนี่ยได้ที่ time frame ไหนนะคะ แนะนำเป็น1ชั่วโมง หรือว่า 30 นาทีนะคะ เล็กสุดเนี่ยไม่ควรจะจริงๆ 15 นาทีก็ถือว่าค่อนข้างเล็กแล้ว เพราะว่าเทรนด์เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ ก็อาจจะแนะนำให้ดูเป็น 1 ชั่วโมงเนาะก็จะโอเคที่สุดนะคะ ทีนี้มาดู US 100 กันบ้างนะคะ โอ้โห US 100 ของเราก็ขึ้นไม่พักเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็คือราคาเนี่ยไม่ได้ทำภาพนี้เนาะไม่ได้ลงมานะคะ ก็คืออย่างที่บอกไว้ว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดเขาสามารถเอาชนะกรอบ supply นี้และยืนเหนือได้นะ เราสามารถที่จะพิจารณา buy ได้นะคะ ก็เห็นเลยว่าราคาเนี่ยชนะจริงๆ พุ่งขึ้นไปเลยนะคะ แล้วปิดแท่งเขียวด้วยนะคะ แบบนี้นะก็สามารถที่จะพิจารณา buy ได้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีจังหวะที่เขาเนี่ยชนะขึ้นไปใช่ไหมคะ กลับลงมา นี่มาแตะแล้วก็เด้งขึ้นนะคะ นี่เห็นไส้ตรงสีแดงไหม นี่คือการที่แรงซื้อ action ไป 1 รอบนะคะ แล้วก็ยังกลับลงมาใหม่นะคะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะกำลังพักตัวอยู่ เดี๋ยวขอไปดูตั้งแต่ time frame ใหญ่นะคะโอ้ time frame day นะคะของ US 100เนี่ยยังไม่สามารถชนะ 16100 ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามขึ้นไปเนาะ แต่ว่าทิ้งไส้นะคะ มีแรงขายจำนวนมากส่งมาเนี่ยทำให้เขายังปิดใต้ 16100 อยู่นะคะ ตรงนี้ยังมีแรงขายอยู่นะ ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะต้านนี้ได้ ก็มีโอกาสที่อาจจะย่อมาอย่างน้อยๆ ก็คือกรอบโซนนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดยังยืนไม่ได้จริงๆนะ จุดที่มองว่ามีโอกาสลงมาก็คือ 15900 นะคะ เล็งไว้ก่อน มีโอกาสนะคะ มีโอกาส ทีนี้นะคะ ขอแอบไปดูนิดนึง ซึ่งเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าไม่ได้มี supply อะไรนะของ time frame day แต่ว่า 16100 เนี่ยน่าจะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะคะ เขายังยืนไม่ได้เลย มีโอกาสที่จะย่อเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเขาพยายามดันตัวขึ้นจนยืนได้เมื่อไหร่เนี่ยแหละ เราถึงจะ buy ได้อย่างสบายใจจริงๆ มาดู 4 ชั่วโมงกันบ้างแต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยจริงๆอ่ะเขาเริ่มทำโครงสร้างแล้วนะคะ ก็คือกลับมายก low ยก high อีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่แค่ตอนนี้เขายังไม่สามารถที่จะเอาชนะ 16100 ได้อย่างชัดเจนเนาะ จะเห็นว่าเหมือนยืนได้ 1 แท่งนะ กลับมาอ้าวปิดใต้อีกแล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็เรายังมองหน้าเทรด buy ได้เปรียบ แต่ว่าเราจะหาจุด buy ที่มีความแข็งแรงนะคะ ซึ่งจุดแรกที่เห็นก็คือจะเป็นกรอบนี้นะคะ จริงๆตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นโซนที่แข็งแรงมาก แต่ว่าเป็นโซนที่มีผลงานนะคะนะตรงนี้นะ ก็มีแนวรับด้วยนะคะ ที่ราคาเนี่ยมาเด้งหลายรอบเนาะ ถ้าลงมาตรงนี้นะคะ เราสามารถพิจารณา buy ได้ เพราะว่าหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบนะ เพราะว่าจริงๆตั้งแต่ที่เราไล่กันมานะคะว่า day เนี่ยเป็นขึ้น 4 ชั่วโมงก็เป็นขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้เขากลับมาตีขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งด้วย หลังจากที่เขา sideway มานะคะ ก็ทำให้หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ ดังนั้นตรงนี้นะคะ ก็สามารถพิจารณา buy ได้อยู่นะ บริเวณ 16,000 นะคะ จนถึงแถวแถวกรอบนี้ก็ประมาณ 60 pip นะคะเนี่ย ยังตรงนี้ยังมีความน่าสนใจอยู่ หรือถ้าใครอยากจะเอาแบบชัวร์ๆนะคะ ก็รอภาพนี้เลย หรือถ้าเกิดใครมีเทคนิคอื่นๆช่วย confirm นะ scalping สับ buy side ตรงนี้ใช้ได้เลยนะคะ กรอบนี้ยังสวยงามอยู่นะคะ ถ้าลงมาตรงนี้ยัง buy ได้เนาะแล้วก็อีกแบบนึงถ้าเกิดเขาแบบเอ้ยไปเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รอให้เขายืนชนะแล้วเราก็ย่อ buy ต่อ เพราะว่าตอนนี้หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ เราไม่จำเป็นต้องไปหาจังหวะอื่นๆนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูที่ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่ามันมี QM sell เกิดขึ้น แต่ว่า QM sell เนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็น QM sell ที่สวนเทรนนะคะ แล้วก็โซนที่ control เนี่ยเขาโดนทำลายไปแล้ว ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครจะเล่นตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าด้วย QM ล้วนๆเนี่ยไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเทคนิค confirm อื่นๆในการ sell สั้นๆ อันนี้ก็อาจจะทำได้นะคะ แต่ถ้าเป็น QM แบบโอ้โห sell ตาม QM sell ที่ดีเลยเนี่ยไม่แนะนำเพราะว่า 1 ส่วนเทนอย่างที่บอกเนาะแล้วก็โซน control ไม่มีนะคะ รอเป็นการ buy จะดีที่สุดนะคะ ตอนนี้เราเน้นให้ตามเทรนนะ ก็คือรอ 2 ภาพนี้นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ USY กับ DE ยังคล้ายๆกันอยู่ จนกว่าเขาจะแบบทำโครงสร้างว่าลงจริงๆ อันนั้นแหละเราถึงจะค่อยเปลี่ยนหน้าเทรดหรือว่าเทรดตามโครงสร้างที่เราเห็นนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับดัชนีในวันนี้นะคะ ก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกเนาะถ้าเรายังเห็น pattern ที่เราแบบสามารถเทรดได้ก็เทรดตามสิ่งที่เห็นนะคะ เราจะไม่แบบคิดไปเองเฮ้ยขึ้นมาเยอะแล้วจะต้องลงแล้ว เราจะไม่นะคะ ก็คือถ้าเขายังไม่เสียโครงสร้างเราก็เทรดไปเรื่อยๆ ก็จะมีโอกาสที่จะชนะสูงกว่านั่นเองนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวน่าจะเป็นโค้ชฝนนะคะ มาอัปเดตแผนกันต่อนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ